สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับมาเบิงครับเป็นงัวแม่สาวเด้อมาเบิงงัวแม่สาว จากห้าโตเหลือโตเดียวครับเหลือโตหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ เมื่อนี้สีลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับ ความสูงร้อยสามสิบห้าเกือบร้อยสี่สิบเด้อครับงัวอายุ ปีครับปีกว่าๆเด้อตัวนี้ปีกว่าๆครับ ขายหมูเพิ่นไปแล้วครับเมื่อวานสี่ชุดครับพี่น้องครับเหลือตัวเดียว ตัวนี้ซ้ำว่าแถมให้พี่น้องกันแล้วกันครับขอพิกัดอยู่ใกล้ๆครับ เมื่อนี้บ่าวตึงสิเอานำ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องครับ เอา โปรโมชั่นครับถือว่าแถมไปครับหมื่นสี่ห้าร้อยครับ จากราคาหมื่นเจ็ดเอาแค่หมื่นสี่ห้าร้อย ราคานี้บ่ให้ต่อเด้อครับเด้อที่เหลือกะ ถือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันเดินทางไปส่งครับผู้ใด คุณพ่อคุณแม่ว่าพ่อเอากะฝ้าวโทรหาบ่าวตึงเด้อพี่น้องเหลือตัวเดียว นิสัยเชื่องดีอยู่ จับได้บายได้ ใส่เมาเพิ่มให้ไปอีกครับที่จริงเพิ่นมีแต่เข้าครับพี่น้องครับเหลือตัวเดียวครับ งัวดีบ่มีตำหนิครับงัวดีอยู่ งัวดีอยู่เด้อครับ สิบสี่ห้าร้อยเอาฝ้าวตัดสินใจครับเหลือตัวเดียวครับ เพราะว่าเมื่อวานเปิดห้าชุดครับเหลือตัวเดียว ถือว่าแถมไปเลยครับตัวนี้ครับราคาแถมไปเลยครับขายหมูขึ้นไปแล้วสิบสี่ห้าร้อยอ้าวตัวใหญ่ๆแนวนี้หาไซใดครับพี่น้องครับ โปรโมชั่นครับลดแลกแจกแถมให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวนี้ครับ สิบสี่ห้าร้อยเด้อราคานี่ขายเลยครับ พิกัดส่งบ่เกินสามสิบโล <laughs> ส่งบ่เกินสามสิบโลเด้อพี่น้องเด้อ งัวก็ถือว่าแถมให้แล้วนี่สิบสี่ห้าร้อยหาไสได้ครับหาไสได้สิบสี่ห้าร้อย ถือว่ามันลักมาเอาโลดงัวก็ได้ อ้าว จากหมื่นเจ็ดเหลือหมื่นสี่ห้าร้อยสนใจฝ้าวโทรหาบ่าวตึงครับพี่น้องครับ สูงร้อยสามหาเกือบร้อยสี่สิบพุ่นเด้นี่ เสื้อสายดีอยู่ครับงัวตัวนี้เสื้อสายดีอยู่ น้ำรางสวยนมสีเต่าเล็บงามอยู่เด้อเล็บงามอยู่นี่ บรรยากาศวันที่สิบหกตุลาคมครับ มือโศกมือหมานผู้ใดน้อสิเป็นผู้โชคดีครับช่วงแรงนี่มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ เอาเอางัวตัวนี้ไปเลี้ยงไปทิมไว้ครับหมื่นสี่ห้าร้อย หาใส่บ่ได้อีกแล้วราคานี้เพราะว่ามันงัวกับปีกลัวแล้วพี่น้อง งัวปีกลัวสะโพกใหญ่ๆ หางยาวสีดำๆเพศก็กำลังสีดำ เพศกำลังสีดำครับนี่สะโพก เบิ่งครับ เอาไปนี่ซื้อตองเจ็ดอัดเข้าไปจักสองสอบนี่โอ้ยเนื้อหนังแตกพะยาเลย นอกนั้นบ่ให้กินก็ได้ครับ เพื่อให้ไปขยายเนื้อหนังขยายโครงสร้างครับตองเจ็ดนี่ครับ ไปขยายโครงสร้างจักสองสอบเด้อ ลงทุนอีกจักสองสอบครับพี่น้องครับ งัวกำลังสัตว์ครับงัวกำลังสัตว์ สิบสี่ห้าร้อยราคานี่บ่ให้ต่อแล้วครับส่งบ่เกินสามสิบโล ถือว่า แถมลดแลกแจกแถมครับราคานี่จากหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง จากราคาหมื่นเจ็ดเหลือสิบสี่ห้าร้อยงัวตัวใหญ่ๆโอ้ยฝ่าวโทฝ่าวโทผู้ใดอยู่ไกลได้เปรียบตัวนี้ อยู่ไกลนี่คือสิส่งบ่ได้ครับเพราะว่างัวกะลดราคา แจกแถมให้แล้วครับพี่น้องครับ ขายหมูไปสี่โตเมื่อวาน เหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายเอาหมื่นสี่ห้าร้อยครับ สิบสี่ห้าร้อย ใครเห็นคลิปนี้ฝากโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อโทรมือนี้ส่งให้มือนี้ครับซ้ำว่าท่านคำครับ ฝ่าวโทรฝ่าวโทรครับขอพิกัดใกล้ๆครับพิกัดใกล้ๆสิได้งัวดีราคาถูกไปเอาจัดไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ